สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัตนัยเรียบนวล ชื่อเล่นชื่อน้องเพชรครับ อยู่โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ อยู่อยู่อัน อยู่อยู่ชั้นอนุบาลสามทับหนึ่ง ห้องคุณครูอึ่งครับ แล้วก็พี่แอ๋ว วันนี้ผมจะมาอ่านหนังสือดรุณศึกษาให้ฟังนะครับ ลองลองทายนะครับว่าผมเก่งหรือไม่เก่งนะครับ ดีมาล่อรู้ไม่ดีใช้ไม่ได้ เขาเขาว่าดีแก่เรา ก็ให้จำไว้ในใจ แม้เขาด่าเรา ก็จะใส่ใจไว้ทำไม ถ้าน้ำใจ ซื่อ ซื่อก็มีผู้เขาไว้ใจ พอใจไว้ พอใจไว้ให้ขี่ม้า พอใจ พอใจช้าให้ขี่โค พ่อค่ะพ่อค้าวาจาดี มีผู้เขาอยากพอใจซื้อ เป็นไงครับ ผมเก่งไหมครับ ถ้าอยากเก่งเหมือนผม ก็มาเรียนโรงเรียนมหาฤทัยคอนแวนต์ด้วยกันสิครับ วันนี้ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เดี๋ยวพบกันใหม่วันหน้านะครับ บ๊ายบายครับ